สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซบเซาหนักมากตลาดท่าเสด็จนักท่องเที่ยวหายผู้ค้ารายได้หดสามมิถุนายนหกห้าช่วงวันหยุดยาวสามวันบรรยากาศวันแรกที่ตลาดสินค้าอินโดจีนหรือตลาดท่าเสด็จเขตเทศบาลเมืองหนองคายในอดีตเคยเป็นตลาดที่รุ่งเรืองมีสินค้าให้เลือกหลากหลายเป็นสีสันให้ลูกค้าจากจังหวัดต่างๆมาเยี่ยมชมเมื่อมาเที่ยวที่หนองคายต้องไม่พลาดเข้ามาเลือกซื้อสินค้าเป็นของขวัญของฝากจนเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายประกอบกับเป็นตลาดที่อยู่ริมแม่น้ำโขงทำให้นักท่องเที่ยวได้ชมทัศนียภาพสวยงามริมฝั่งแม่น้ำโขงได้อีกด้วยปัจจุบันปรากฏว่าช่วงระยะหลังมานี้ตลาดท่าเสด็จซบเซาลงมากนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดซึ่งเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะแพร่กระจายยิ่งมาช่วงโควิด สิบเก้า ยิ่งกระทบหนักกว่าเดิมแม้ตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะดีขึ้นแล้วก็ยังคงเงียบเหงาอยู่ผู้ประกอบการในตลาดท่าเสด็จรายหนึ่งบอกว่าหากเทียบกับเมื่อก่อนช่วงหยุดยาวหรือหน้าเทศกาลต่างๆทางร้านจะเตรียมสินค้าเป็นปริมาณมากรอรับลูกค้าและลูกค้าก็จะเนืองแน่นเต็มไปหมดบรรยากาศคึกคักแทบจะให้บริการลูกค้าไม่ทันแต่เดี๋ยวนี้บรรยากาศแบบเดิมไม่มีให้เห็นอีกแล้วมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวบ้างแต่น้อยไม่กล้าลงของเยอะขายเท่าที่ร้านมีไปก่อนซึ่งก็ยังต้องเปิดร้านทุกวันเพื่อหวังว่าจะมีลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำทางร้านก็ต้องประคับประคองตัวเองให้อยู่รอดเหมือนกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ